สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 กับผมเจ้าชายนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หลายๆคนนะครับ เราก็ได้ฟังได้ยิน และก็ได้เห็นการโหวตมาแล้ว ผลการโหวตเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา ไม่ผ่านไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ของสภาล่างแล้วก็สภาบน ก็คือทั้งสมาชิกวุฒิสภากับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เท่ากับว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จาก ค่ายก้าวไกลไปต่อไม่ได้ วันนี้ เราลุ้นตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ 9:30 นเลย ว่ายังไงว่าได้โหวตแน่นอน เพราะว่า เห็นบอกว่าไม่มีการอภิปรายไม่ต้องอภิปรายแล้วเพราะเมื่อวันที่ 13 อภิปรายกันมาแล้วนะครับ วันนี้ไม่ต้องอภิปรายต้องโหวตเลย ปรากฏว่านะครับ เปิดสภามาปุ๊บ คุณสุทินคลังแสงซึ่งเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30ท่านนั้นแหละครับ ไอ้ผมนี่ก็ลุ้นว่ามันได้โหวตแน่ ลุ้นไม่ใช่อะไรนะผมอยากจะรู้ว่ามันได้เท่าเดิมไหม เข้าใจไหมฮะ300 กว่าเนี่ยมันจะได้เท่าเดิมไหม324 คนเนี่ยวันนี้จะได้น้อยลงหรือจะได้เพิ่มหรือจะได้เท่าเดิมนะครับแม่เสียดายเลยไม่ได้รู้เลยว่าเท่าเดิมหรือแค่ไหน มัวแต่เถียงกันอยู่นะครับนู่นนี่นั่นไอ้นั่นหลักการไอ้นี่มติไอ้นี่ไม่ใช่ เลอะเทอะ บอกไม่มีการอภิปรายแต่มันเถียงกันอย่างกับหมากัดกันเลย ไอ้คนค้านก็จ้องจะค้านอย่างเดียวค้านหัวชนฝาป่วนอะไรนักหนาก็ไม่รู้ครับ ทีนี้ ช่วงเที่ยง ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง7-2 2 คนนี้ไม่เห็นด้วยที่จะให้หยุดพัก ปฏิบัติหน้าที่ แต่7 คนของศาลรัฐธรรมนูญ เห็นพ้องต้องกันว่า พิธาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวีนะครับ ทีนี้ความตื่นเต้นมันก็ไม่มีแล้ว นะครับความตื่นเต้นก็ไม่มีแล้ว กระถาถมประดมประเดสู้กันด้วยเลอะเทอะ นะครับวันนี้เจ้าชายก็เลยจะใช้หัวข้อว่ารู้ทั้งรู้นะครับ ทำไมถึงบอกว่าใช้คำว่ารู้ทั้งรู้ เราเริ่มต้นย้อนกลับไปตรงนี้ก่อน ปีพุทธศักราช 2562 รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาเขียนก่อนมาเลือกตั้งเนี่ยเขาเขียนเสร็จได้2 ปีเขาก็เลือกตั้งถูกต้องไหมฮะ เขาต้องเขียนเอาของเขาเรารู้อยู่ว่ากฎของโจรมันเป็นยังไงของเผด็จการเป็นยังไง แต่เราพยายามที่จะหาวิธีทางยังไงก็ได้ที่จะให้ชนะ เผด็จการ ปีนั้นเพื่อไทยชนะได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งของ สภาล่างคือสสเนี่ย คือ250กว่า แต่ปรากฏว่าเป็นนายกไม่ได้ เป็นนายกไม่ได้และไปเสนอธนาธรจากก้าวไกลซึ่งวงเล็บว่าเป็นอนาคตใหม่ตอนนั้น ทั้งที่มาอันดับหนึ่งเลยฮะ ก้าวไกลเนี่ย หรืออนาคตใหม่ในยุคอันดับ3แต่เพื่อไทยยอมให้เสนอให้ ถูกเชิญออกจากสภาปี62นะครับ แล้วไม่ได้เป็นสสแล้วไม่เป็นอะไรก็มาเป็นฝ่ายค้าน ปีนี้ครับ ปี66พิธาซ้ำรอยเดิม เรื่องหุ้นสื่อเหมือนเดิมแล้วก็ถูกเชิญออกเหมือนกัน เข้าใจไหมครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้อย่าโกรธสิ อย่าโกรธนะ เพราะอะไรเพื่อไทยโดนมาหมดแล้ว ก้าวไกลอย่าโยนขี้ให้เพื่อไทยเพื่อไทยเขาอุ้มสุดทางแล้ว นะครับ ไอ้พวกนี้นักวิชากูนักวิชาเกินนักวิชาแก่เกินแกงนะฮะทั้งหลายที่มาบอกให้พิธาเนี่ยนะยื่นเสนอเลย ผมไม่ขอเสนอผมเสนอชื่อของ แคนดิเดตของเพื่อไทยเพื่อหักลำเพื่อกอด นู่นนี่นั่นเป็นไง เป็นไงมึงยังไม่ทันได้เสนอเลย ทีนี้ผมบอกว่ารู้ทั้งรู้เพราะว่าอะไรไหม รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยมันมาถึงช่วงนี้66เนี่ย เรารู้แล้วว่าเขาจะมีกฎระเบียบยังไงเรารู้มาแล้วแต่เราโดดลงไปคุกฝุ่นอยู่หรือว่าเรากระโดดขึ้นเวทีไปชกกับเขาเนี่ยรู้ว่าเขาสูงกว่าเราหมัดยาวกว่าเราน้ำหนักเยอะกว่าเราแต่เราน้ำหนักสู้เขาไม่ได้เราพร้อมที่จะแบกน้ำหนัก ก็แสดงว่าเรารู้ เข้าใจไหมครับเราไม่ได้ถูกกลั่นแกล้ง แต่เรารู้ แต่เราเอาชนะเขาไม่ได้เท่านั้นเองเข้าใจหรือยังทีนี้ ก็มีติ่งทั้งหลายออกมา ติ่งส้มก็เลยร้องห่มร้องไห้จะเป็นลมเป็นอะไรต่างๆมากมายพิธาไม่ได้ไปต่อเป็นลม ขอร้องนะ แดงแดงแท้เจอมาเยอะ ไอ้ที่ไปเป็นส้มส่วนหนึ่งมาจากเหลืองส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแดงซีดๆแล้วไปเจอเหลืองก็เลยกลายเป็นส้ม ก็มาโพสต์บอก แม่ ไม่เคยเจอ อยู่ประเทศอะไรวะ ขอตอบเลยอยู่ประเทศไทยนี่แหละแต่มันรัฐธรรมนูญปี60นะครับ คุณก็รู้ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ นะครับ กฎมันมาอย่างนี้แต่เราเอาชนะไม่ได้ไง นะหนึ่งอาจจะเพราะตายเพราะปากสองอาจจะขุดบ่อพรางตัวเองไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่จับไอ้นั่นก็ยังจะแมนอ่ะจะแมนจะแมนจะโชว์แมนจะโชว์พาวอ่ะ สุดท้ายเป็นกับดักตัวเอง มิฉะนั้นอย่าไปโยนว่าคนอื่นเขาผิดนะครับ ได้สส151คน อย่าเป็นเสียงของประเทศนะครับอย่าเป็นเสียงของประเทศทั้งหมดเลยเชื่อผมสส141คนเนี่ย ตามหลังแค่10คนเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้แอบอ้างเลยไหมเขาอยู่เฉยๆนิ่งๆนะ หนึ่งในนั้นผมไม่ได้อยู่ใน14 ล้านเสียงก็แล้วกันผมอยู่ใน11 ล้านเสียงของเพื่อไทย นะฮะแล้วเจอมาหมดแล้วเจอทุกอย่างมาหมดแล้วแบบนี้แหละเจอหนักกว่านี้ด้วย ไอ้นี่เพิ่งมาเจอนะฮะรู้ทั้งรู้แต่อย่าโวยวาย อย่าโวยวายนะครับรู้ทั้งรู้ อย่าเป็นขี้แพ้ชวนตี ต้องหาทางแก้ นิ่ง ได้ยิ่งดีนิ่งเสีย ได้ของดี ปลาหมอมันถึงตายเพราะปากเข้าใจไหมครับทีนี้ หลายๆคนก็มาส้มกระแดงรักประชาธิปไตยด้วยกันจุดหมายรู้นะ ที่ไหนเกียรติกายกับประชาธิปไตย ผมตอบแทนคนแดงเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยทั้งหมดแล้วกัน นะฮะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างไม่รู้ ผมก็เสื้อแดงว่ารักประชาธิปไตยมากผมต่อสู้มากกว่าพวกคุณก็แล้วกันนะ ผมเลือกเพื่อไทย วันนี้ผมต้องการเพื่อปากเพื่อท้อง ถ้าท้องมันอิ่มสมองมันดีลูกๆและหลานพ่อแม่ผมอยู่ดีกินดีเพื่อนร่วมชาติอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจไปตรงไหนก็ค้าขายดี จะแก้จะยกเลิกวันนั้นหัวชนฝาด้วยกันเลย นะครับ สำหรับส้ม เลือกก้าวไกล นะครับก็ประชาธิปไตยเหมือนกัน ก็ลุยไปแล้วกัน ลุยเพื่อแก้ก็แก้ไปไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่าเราเห็นด้วยอยู่นะแต่วันนี้เราเห็นด้วยในเรื่องของปากท้องก่อน นักวิชาเกินนักวิชาการบางคนบอกว่าเพื่อไทยอยากจะเป็นรัฐบาลตัวจะสั่นตัวเป็นขน รออีก 8-9 เดือนไม่ได้เหรอ ไอ้คนที่ออกมาพูดมึงมีเงินกินมึงมีตังไง มึงไม่มองรากหญ้าเขาละเขาไม่มีตังอ่ะ หาเช้ายังไม่พอจะแดกค่ำด้วย เงินจะให้โรงเรียนลูกยังไม่มีเลยค่าไฟค่าน้ำแม่งโดนตัด ไม่เห็นหัวเขาเอาของไปขายไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจนะครับแต่มันขายแล้วมันขายไม่ได้เพราะมีคนขายเยอะแยะไปหมด จะไปลงทุนอะไรไปกู้มาก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่เนี่ยเห็นไหม รอ 7-8 เดือน 8-9 เดือนอย่างที่มึงว่านะไอ้พวกนักวิชาเกินวิชากู นักพวกที่มองไม่เห็นหัวคนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นหัวชาวบ้านเขาเนี่ย ตายหาครับรีบๆตั้งไปเลยดีกว่านะครับใครไม่เลือกเพื่อไทยผมเลือก11 ล้านเสียงผมเชื่อว่ายังเลือกเพื่อไทยก็แล้วกัน คุณถ้าแมนจริงคุณลุกมาพูดดิ ผมไม่ขอเป็นรัฐบาลผมจะขอเป็นฝ่ายค้านไม่เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยนะ พูดอย่างนี้เลยสิอย่าไปโยนบาปให้เพื่อไทยถ้าแมนจริงนะพูดเลยลุกขึ้นมาพูด เข้าใจไหมครับก้าวไกลนะลุกขึ้นมาพูดเลยและไปอยู่เป็นฝ่ายค้านเลยถ้าหวังว่า4 ปีข้างหน้ามันจะแลนสไลด์ทำเลย อย่าโยนบาปให้เขาอย่าให้ประชาชนเขาติดข้องหมองใจโดยที่คุณเองทำไม่ได้แล้วมัน อ้ำอึ้งไม่อธิบายให้ฟังโหวตเมื่อวันที่13ไอ้กุลวตี นพอมรบดีพรรคก้าวไกลราชบุรี ไม่ออกเสียงปิดปาก อย่างกระเป๋าสากครับไม่เห็นพูดอะไรเลยพวกก้าวไกลพวกน้ำส้มสสของส้มเองน่ะมันยังไม่โหวตให้อภิธามึงเข้าใจหรือยัง มึงรู้ทั้งรู้เห็นไหม เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวตอนเย็นเรามาคุยกันต่ออีกนะขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับเห็นด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เห็นไม่ด้วยเข้ามาต่อว่าได้เลยครับใช้คำอะไรก็ใช้ไปเลยไม่เป็นไรไม่ว่าครับสวัสดีครับ